สวัสดีครับคุณผู้ชม แล้วกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Wheat Harvest Paradox ฮะ Wheat Harvest Paradox นั้นมันแปลว่าการเกี่ยวข้าวที่ยุ่งเหยิงฮะ ผมก็ไม่รู้จะแปล Paradox ว่าไงดีมันตามจริง Paradox มันแปลว่าความขัดแย้งนะฮะ ก็ ก่อนจะเข้าเกมเราก็จะเห็นว่ามันก็จะแบบว่าปกติฝนมันจะตกมาข้างล่างฮะ แต่รอบนี้มันไม่ใช่ฮะ ฝนมันขึ้นไปข้างบนฮะ มันไม่ปกติตั้งแต่ฝนแล้วฮะ แสดงว่าการเกี่ยวข้าวที่เรากำลังจะเกี่ยววันนี้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา หรือพูดง่ายคือเราต้องไปเจอกับเอเลี่ยน ที่มันจะคอยจับเราไปทดลอง หรือเราจะจับมันไปทดลองฮะว่ามันมาจากที่ไหน หรือไปเค้นหรือไปเรียนภาษามันฮะ ในอนาคตเราจะได้เจอเอเลี่ยนฮะจะไว้ทุกคนฮะถ้าเกิดเราเจอเอเลี่ยน ผูกมิตรกับมันไว้ฮะ แล้วเราก็ ขอเป็นแฟนกับเอเลี่ยน หลังจากนั้นเราก็จะมีลูกเป็นเอเลี่ยนฮะ แล้วเราจะสร้างความสัมพันธ์กับเอเลี่ยนฮะ เราจะปลูกข้าวให้เอเลี่ยนกินกัน วันหนึ่ง มีอุกกาบาตตกลงมาที่เมือง ใจกลางเมืองที่อันยากจนใช่ฮะ poorest นี่คือความยากจนหรือว่าไม่มีอันจะกินนะฮะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป คือเวลามันก็แบบว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันคือแบบมันมีช่วงเวลาอยู่2ช่วงเวลาฮะ ก็คือเวลาที่เดินไปข้างหน้า แล้วสุดท้ายมันก็เริ่ม reverse กลับเหมือนแบบว่าเวลามันจะย้อนกลับมา แสดงว่าอุกกาบาตเนี่ยเมื่อมันตกมาแล้วมันมีทำให้เกิดการของเวลามันเพี้ยนฮะ เพราะนี่แหละมันเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้ ทุกๆวันนี้มันต้องจมกับสิ่งที่ เวลาไม่เหมือนเดิม ก็คือไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับน่าจะใช่นะ สุดท้ายเราก็ ไปอนาคตไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องย้อนกลับอยู่ดีอะไรกันนี่มันประเทศอะไรกันน่ะอย่าบอกนะว่ามันต้องอยู่แถบเอเชียแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยเราตื่นแล้ว โอ้แล้วแบบว่า โอ้โหแล้วแบบ โอ้โห มันเป็นเมืองที่ยากจนฮะแล้วแบบว่านี่อะไรอ่ะน่าจะขยะฮะอย่าคิดอะไรมากเลย อะไรอ่ะ เวลา อ๋อนี่ไงคือ เวลามันจะมี forward แล้วก็ reverse นี่ไงตอนนี้มันกำลัง reverse อยู่ มันย้อนกลับเนี่ยปกติเวลามันต้องเคลื่อนไปด้านซ้ายไงแต่นี้มันย้อนกลับไปด้านหลัง red water ต้องได้มาจากวันปกติด้วยนะ ไหนคุยหน่อยดิ อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์นะ combiner ผู้คือ combiner มันคือ การผสมฮะแต่เขาน่าจะหมายถึงผู้เก็บเกี่ยวหรือเปล่าหรือให้พูดอีกอย่างก็คือตอนกลางคืนนั่นแหละ เพราะว่านี่มันก็เป็นช่วงเป็นวันของการ ย้อนกลับหรือ reverse <coughs> ฉันคงได้เห็นนายเป็นจุดจบของวันแล้วนะ นายคง แต่ต้องเริ่มไปเก็บเกี่ยวได้แล้วเพื่อที่จะเอาเมล็ดข้าวมาทำเป็นเงินอ๋อ แล้วขายได้ด้วยแล้วได้นี่คือวีดแต่เรามีศูนย์แล้วนี่คือตังค์ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะเอามาขายนะ นี่ก็เป็นวันย้อนกลับเหมือนว่ามันอื่นๆแล้วนะ พวกเราคงเอาตัวรอดได้แหละ ผมจะไม่แปลทุกอย่างนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป <coughs> แหมนี่มันวันย้อนกลับหรือนี่อุ้ยวันย้อนกลับนี่ไงวันย้อนกลับจริงด้วย คือแบบว่ามันมีอุกกาบาตตกออกมาไงแล้วก็ทำให้ที่นี่มันยุ่งเหยิงมากกว่าเดิมเมืองที่ยากจนมันก็ยุ่งเหยิงมากกว่าเดิม แต่ผมว่า ถ้าเกิดบอกว่าอุกกาบาตมันตกมาแล้วทำให้เมืองเป็นอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นเพราะเอเลี่ยนก็ได้นะเพราะตึกบ้าอะไรแม่งจะเชื่อมต่อกันแบบนี้นะโอ้โห เป็นเมืองที่สุดยอดมากแต่ว่าเป็นภูเลตอะเป็นเมืองถ้าเกิดเป็นเมืองที่ดีกว่านี้คงจะหน้าตาที่ประหลาดมากกว่านี้มั้ง อ๋อไอ้นี่มันฉันอาจจะ สามารถสร้างอะไรสักอย่างที่ฉันมีเพื่อที่จะสามารถทำลาย time loop นี้ได้นะ แล้วก็เวลามันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมตลอดไป จริงๆแล้วฉันต้องการข้าวเป็นเชื้อเพลิง ฉันว่านายคงจะเอาเมล็ดข้าวมาให้ฉันได้นะ อ๋อถ้าเกิดให้นี่มันจะเปลี่ยนเป็นเงินให้ อ๋อไม่หรือเราเอาไปแลกใช่ไหมแล้วเอาเงินมาให้นี่เว้ย200,000 200,000 หรือ200วะผู้อยู่รอดของวัน ย้อนกลับ ฉันหิวน้ำจังเลยอ่ะแต่อารัสฝนนี่มันย้อนกลับขึ้นไปอ่ะ คือมันมีหน้าหลายคนนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบนี่หน่อยนะแต่ว่าเราจะพามาเดินทัวร์แล้วเราจะแบบเปลี่ยนจากการไปล่าผีแล้วมาแบบมาล่าข้าวดีกว่านายคนเก็บเกี่ยว ความหวังอยู่ที่นายแล้วนะ วันนี้พวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ได้ โหเว้ย
เพื่อนไม่ต้องมาให้ความหวังน้องเข้าใจไหม น้อง
ไม่สามารถ
การันตีได้ว่า น้องจะช่วยได้ <laughs> น้องก็บอกไว้ดีก่อน
เพราะว่าเกิด เป็นคนปกติฮะอาจจะช่วยได้ก็ได้ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย <laughs> ทิ้งความหวังไว้ข้างหลังเลยฮะ <laughs> ทิ้งความหวังไว้คือผิดหวังไว้ก่อนอะ <laughs> ความหวังมันจะได้มีตอนหลังไง อ๋อแต่ว่าฉันก็อยู่กับเพื่อนสุดพิเศษที่ไม่เกรงกลัวเพื่อนห่านของฉัน น้องห่าน ตอนแรกนึกว่าเป็ดแม่ง หวัดดีเจ้าห่านโอ้เพื่อนถ้าเกิดนายหิวนี่นายกินเพื่อนตัวเองได้เลยนะรู้สึกมันบอกเหตุผลได้นะว่าทำไมมันใส่ชุดนี้อ่ะเหมือนมันโดนอะไรสักอย่างมั้งแต่ผม อ่านไม่ออก <laughs> แปลไม่ออก แปลได้บางอย่างฮะนี่ไงสวัสดีครับ ไงเครื่องจักรของฉันอ่ะฉันให้นายเอาไปใช้นะ นายดูแลดีๆด้วยล่ะจำไว้ว่า สถานที่เนี่ยมันย้อนกลับตลอดมันถูกก๊อปปี้ไว้เพื่อสำหรับคอมไบเพื่อที่สำหรับแบบเก็บเกี่ยวหรือว่า เอาไว้ใช้ฉันจะอัปเกรดให้นายนะ ผู้เก็บเกี่ยว แล้วรีบเก็บเกี่ยวเสร็จละถ้าเกิดอยากหาอัปเกรดอะไรก็เดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะถ้าเกิดแบบ เอาเหรียญมาแลกอ่ะ อ๋อโอเคครับพี่สรุปผมต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหมพี่ คือมันเหมือนแบบว่าเป็นเกมนะแบบ Simulation วะ อ๋อนี่ไง เราไปที่อื่นได้ไหม รู้สึกว่าเมืองเนี่ยแบบว่า มีแค่ตึกอะผมคือมันเป็นเมืองที่ยากจนที่สุดเหรอแต่ว่าตึกมันเยอะมากเลยนะ limit แค่ 40% ด้วย เอ้ยมีคน ขับตรงนี้เอ้ยมีรถอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ดิอาจจะแบบเป็นที่ที่เราออกมาไงเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฝั่งนั้นก็มีฝั่งนี้คือทางที่เราออกมาไงแต่ฝั่งนั้น เป็นฝั่งหนึ่งเหรอ เราลงได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยแม่งย้อนกลับจริงๆว่ะเฮ้ยแม่งเดินถอยหลังด้วยโคตรเท่เลยพี่ ขอโทษ <laughs> เฮ้ยมันไม่ตายด้วยมันยังเดินถอยหลังอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะกด R เพื่อไอ้นี่ได้นะ กด R เพื่อ end work ฮะ เขาบอกว่ามันตันแค่40ไหนสิเราแลกได้เท่าไหร่ โอ้ยเยอะนั่นน่ะ แล้วก็กลับไปเนาะ โอ้แสดงว่าทั้งวันเราก็แค่ทำแค่นี้ก็นะก็ได้แล้วมั้ง นี่คืองานของเราฮะมันเป็นงานเก็บเกี่ยว เกมนี้มันก็จะแบบเงียบๆหน่อยแต่ว่าไม่ต้องห่วงอะเราจะเป็นน้องชาวไร่จุ่มมี่ชาวไร่กันนะฮะนี่คือจุ่มมี่ชาวไร่ ฝั่งนั้นเขาเดินถอยหลังแล้วฝั่งนี้เขาไม่เดินถอยหลังกันบ้างวะ อะไรวะไอ้นี่มันไม่ make sense เลยนะเว้ย อ๋อไม่ วันนี้มันอีกวันหนึ่งแล้วไงเพราะว่ามันจะมีแค่แบบว่ามันผัดวันไง1วัน reverse อีก1วันเดินตามปกติก็คือเดินตาม เวลาวิ่งปกติ1วันแล้วก็ reverse 1วันไงเพราะวันเนี้ย ข้าวมันไอ้นี่นะ ไม่ยอมกลับมาอันนี้ทำให้เร็วขึ้น turning speed constant turning speed harvest converge อันนี้ มัน cutting bar size ก็คือเครื่อง มันทำให้ไอ้ที่ตัดข้างหน้ามันยาวขึ้น ตัดให้ใหญ่ขึ้นได้ก็คือแบบเพิ่มระยะการตัด อันนี้บอก quality ทำให้พืชผลมีคุณค่าเยอะขึ้น ผมเอานี่เถอะแล้วก็เอานี่มา ถ้าเกิดเป็นอันนี้มันจะทำให้เครื่องรถไถเราอะวิ่งเร็วขึ้น เอ้ยไม่ อันนี้คือวิ่งเร็วขึ้นอันนี้ถอยเร็วขึ้น มีถอยด้วยเหรอวะ turning around turning speed อ๋อหมุนเร็ววะหมุนล้อเร็วอะ ไอ้นี่มันอะไรคุมอะไรอยู่วะ ใช่ไหม อะไรอะแท่งเหล็ก เหมือนอะไรบางอย่างฮะที่แบบเหมือนเป็นกำลังโกงไปมา เก็บเกี่ยว กูไม่น่าไถเล่นแบบไอ้นี่เลยไอ้ห่าเอ้ย Hello how you ภารกิจของเราวันนี้คือ ไม่ใช่ภารกิจของเกมนี้ก็คือน่าจะเก็บตังค์ให้ถึง 200,000 แล้วมั้งเพื่อที่จะเอาไปปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวที่ราคาสูงที่สุด การเก็บข้าวนั้นข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเฮ้ยไอ้ห่าแม่ง เฮ้ยขับรถบ้าเลยวะ เป็นบ้าเหรอไอ้ห่าอยู่ดีๆมันขับสวนมาจะชน โคตรบ้าคลั่งเลยอะไรของเขาวะ ผมเก็บไปได้เรื่อยๆปะ 100% อ่ะขอ 100% ได้ปะ กูจะจำไม่ขึ้นใจเลยอะ คราวหน้าไม่รอดแน่แก กูจะวางตะปูวางไว้ในสวนสักที่หนึ่งให้มึงมาเหยียบ และหลังจากนั้น แกจะไม่รอด ผมจะให้รถคว่ำเลยฮะแบบว่า รถเหยียบทีนี่ร้องจากเลยอะ ร้องกระตากแน่แก หรือเราไม่เก็บหรือเราไม่ควรเก็บครบร้อยวะ เพราะมันอาจจะส่งผลกับวันต่อไปก็ได้นะมั้ง ไม่หรอกผมว่ามันไม่น่าละเอียดขนาดนั้นหรอกมั้ง เอ้ยหรือละเอียดวะ <laughs> หรือละเอียดวะ อย่างที่ผมคิดมันน่าจะ โอเคแม่งเลย เกินมาเยอะด้วย เดี๋ยวดูซิได้เท่าไหร่ โอ้เยอะเลย 35,000 ไอ้ 37,000 เยอะนะ เดี๋ยวผมออกไปนี่ก่อนนะโอ้ฉันต้องไปนอนโอเคกูนอนก็ได้ วันต่อไปฮะ วันนี้น่าจะเป็นวัน reverse reverse เรียบร้อยเมื่อกี้มีเสียง reverse อะ ละเอียดอยู่นะผมไปทำงานก่อนนะครับคุณลุงผมก็ไปทำงานก่อนนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมคือความหวังของชาติใช่แล้วพวกเราคือความหวังของชาตินั่นหมายความว่า เราควรต้องสนับสนุน เด็กที่มีอนาคตใช่แล้วฮะผมคืออนาคตของชาติทุกคนต้องเป็นความหวังให้ด้วยถึงแม้โลกนี้มันใกล้สูญพันธุ์แล้วก็ไม่ใช่หมายถึงโลกนี้มันใกล้สูญสลายก็แต่ว่า ผมคือความหวังใช่แล้วทุกคนคือความหวัง เรามีความหวัง แล้วก็ สองอันเนี้ยต้องอัปเกรดแบบสุดๆเลย ค่ามันจะได้เยอะ แล้วผมเก็บเกี่ยวหมดแล้วอะ อ๋อไม่ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ตามจริงแล้วว่าฝั่งนั้นมันคือฝั่งเดียวกับเราเว้ยมันคือที่เที่เดียวกับเรา มันคือที่ที่เดียวกับเราฮะแต่ว่า ฝั่งเนี้ยกับฝั่งนั้นอะมันคือที่เดียวกันใช่ไหม นั่นหมายความว่า เวลาที่มันแบ่งเป็น2เวลามันหมายความว่า มันหมายความว่าโลกเนี่ย มันเป็นวงกลมฮะแต่ว่ามันแบ่งครึ่ง ก็คือครึ่งหนึ่งเป็นย้อนเวลาอีกครึ่งหนึ่งเป็นเวลาไปข้างหน้าเวลาที่มันสลับกันกับที่มันเดินไปข้างหน้ามันก็จะสลับกัน แยกกันไปคนละฝั่งฮะ เข้าใจไหมหรือไม่เข้าใจวะ <laughs> พูดง่ายคือ เวลาที่มันสลับกันอ่ะมันจะแบ่งไปสองซีกฮะ เมื่อวันผัดไปแล้วอ่ะไอ้เวลาสองซีกเนี่ยมันก็สลับกันเหมือนกันฮะมันก็สลับกัน ใช่ฮะนั่นหมายความว่าฝั่งนั้นก็คือเป็นฝั่งย้อนกลับ ก็คือไอ้ห่ารถที่มันกำลังขับอยู่ตอนเนี้ยที่อยู่ข้างหน้าเราอ่ะมันคือเราที่อยู่เมื่อวานฮะแสดงว่าไอ้อุกกาบาตที่มันชนอ่ะ มันเป็นเหมือนมิติอะไรสักอย่างหรือเปล่ามันน่าจะเป็นมิติอะไรมันน่าจะเป็นอุกกาบาตที่ทำให้ มิติมันทับซ้อนกันฮะแน่ๆเลยอ่ะถ้าเกิดไม่เข้าใจผมต้องอาจจะขอโทษประธานก็ต้องขอประทานโทษด้วยฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครตีความไม่ดีกว่าผมก็เอาเลยฮะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ฮะผมก็จะได้อ่านก็จะมันจะได้ช่วยหลายๆคนให้กระจ่างรู้มากขึ้นฮะ การฟังผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายฮะบางทีมันก็จะงงๆอย่างนี้แหละ แล้วเราเก็บหมดเลยนะ <laughs> เราเก็บเกลี้ยงเลยนะ ลุง 80,000 แล้วนะ 80,000 แล้ว80,000 80,000 ไปทำงานดีกว่าผมไปก่อนนะครับทุกคน เพื่อให้ตังค์มันเร็วขึ้นฮะผมควร สุดๆเลย วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดี นี่ไงเห็นนะ มันจะเป็นแบบสลับฝั่ง reverse อีกสลับฝั่งกันไปมา โหแต่เร็วมากเร็วมาก พี่เร็วมาก อ๋อนั่นไง มันเข้าขู่ละ สรุปคือ โอเคเอาแค่110พอ ผมว่ามันน่าจะได้มากสุดคือ150มั้งขั้น นี่ไง160,000แล้วโอ้ย170,000แล้วตอนนี้ตังค์170,000แล้ว ใช้200,000 โอ้ย วันนี้วันสุดท้ายไม่ดิพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายแล้วสินะ และตัวเราแข็งแกร่งมากวันนี้คือวัน reverse มีคนเยอะแยะไม่ช่วยแม่งนั่งรอให้ผู้เก็บเกี่ยวอย่างกูไปทำ ขอบคุณมากเพื่อน วันนี้ผมจะไม่ซื้ออะไรนะเพราะว่า นี่จะเป็นวันสุดท้ายแล้วไม่ดิพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่ง เพราะว่า เต็มเต็มฮะ ชนกันเอง ผมรู้ละถ้าเกิดเราชนกันเองก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการเก็บเกี่ยวของเรานะ พรุ่งนี้ก็น่าจะพอกับค่าเงินที่เราจะซื้อกัน เก็บเกี่ยวครบ100ก็น่าจะซื้อได้ละ ไม่น่ามีอะไรเยอะ มันจะมี boss fight ปะแบบว่าแบบขับรถไถแบบ ตัดสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะอาจจะแบบตัดเอเลี่ยนอะไรเงี้ย มันจะแบบเป็น <laughs> Doom เลยอ่ะ เกมนี้จะแบบถูกเปลี่ยนกันเป็น Doom ทันที เลือดสาดมีแต่แบบเศษเนื้อเอเลี่ยน <laughs> โน ไอพวกสมองนิ่ม <laughs> ผมอยากเห็นอุกกาบาตที่มันตกมามากเลย แล้วอุกกาบาตมันตกไปที่ไหนวะ โอ้เกมนี้มันก็ไม่ได้เล่นยากดีนะ ถ้าเกิดใครอยากลองเล่น ใครอยากลอง ชีวิตในการเก็บเกี่ยวข้าวก็ มาสัมผัสได้นะ ผมว่ามันก็เป็นเกมที่ ไม่ได้แก้เบื่อ แต่ว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีฮะ ถ้าใครมีเวลาว่างมากพอ โอเค แค่95พอ แค่95พอละ เป็นเกมฆ่าเวลาดีฮะ เรียบร้อย300,000แล้ว yes ไปแล้วผมไปก่อนนะครับ กูอยู่มาตั้งนาน กูอยู่มาตั้งนาน เราจะได้ทำลายนี่แล้ว แม่งเอ้ยเพิ่งมีคนมาคิดค้นในการทำลายมิติ เอาเลยพี่ ยังไงเรามารวมตัวแล้วเว้ยแล้วแบบยืนแบบนึกว่าห่านเอ้ยยังมีห่านแบบมีห่านสองตัวมีห่านร่างมนุษย์กับห่านร่างคนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ห่านร่างมนุษย์กับห่านตัวเป็นๆ โอ้โห แม่งปืน ไอ้ปืนเวนนี่แม่ง มาจากมิติไหนเนี่ยนี่เป็นคนสร้างจริงเหรอวะ มันเล็งขึ้นไปข้างบนแล้วฮะแล้วตอนนี้กำลังลำแสงยิงแล้ว
อุกกาบาตตกลงไปในทุ่งข้าวสาลี
ตูมเกิดเป็นโกโก้ครัช จบฮะเกมนี้สร้างโดย72ชั่วโมงฮะ โดย ลูเดียมลูดัมแร52เป็นเกมของ King Forest ฮะ ครับถ้าเกิดใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ฮะ ลองเอาไปโหลดเล่นกันได้ฮะ เกมได้จบลงแล้วฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามถ้าเกิดเป็นคลิปที่สนุกมากหรือใครที่อยากลองแชร์ประสบการณ์หรือใครที่อยากลองแชร์ประสบการณ์ที่ในการเล่นเกมนี้ ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนเล่นฮะไม่ใช่ดิส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูฮะแล้ววันนี้ได้จบลงไปแล้วฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย